สวัสดีค่ะเพื่อนนี่จ้ะ เดินมาเจอใช่เห็ดหนังไก่สีสมบ่ค่ะอุ้ย แม่นบ่ค่ะอุ้ย พอปิดกล่องเดินมาเจอเลยจ้ะ แม่นบ่อุ้ยแม่นจ้ะว้าย ทากกับพ่อทากโอ้สีเหลือง กินได้บ่ค่ะสีเหลืองเพื่อนๆหนังไก่จ้ะ อุ้ย บ่สวยเท่าไหร่ดอกแต่ว่าก็เอาไปอยู่เนาะอุ้ย โอ้ยนอนไอ้นอน คลิปสองเนาะ <laughs> ดูจ้ะนี่กินได้บ่ พันเหลืองนี่กินได้บ่คะเพื่อนนี่เห็นบ่ มันจะเป็นแบบเนี่ยขนอย่างเงี้ยเนาะ โฟกัสบ่เนาะแบบนี้ นี่จ้ะเป็นแบบเนี้ย เพิ่งครั้งครั้งแรกด้วยจ้ะยามยามใบไม้ร่วง มาหาเห็ดทางทางนี้เนาะทุกที่ทุกปีบ่เคยมาจ้ะ หาแต่เห็ดผึ่งยามร้อนแล้วก็แล้วจ้ะ นี่จ้ะดอกสีส้มกินได้แล้วเนาะค่ะเนาะจะเอาไปศึกษาดู นี่จ้ะบ่สวยเท่าใดแต่ก็โอเค สะสมไปนี่คลิปสองเด้อค่ะเด้อเห็ดหนังไก่จ้ะ ไปต่อจ้าอาจจะเจอเห็ดดำกลุ่มใหญ่ๆเนาะ เจอเห็ดขาแดงแก่ละ <laughs> อุ้ยเท่าแล้วไปต่อเนาะค่ะ เห็ดอะไรเนี่ย ว้ายผึ่งเลือด ผึ่งเลือดจะผึ่งเลือดแก่ละ อุ้ยผึ่งเลือดออกอาจจะมีเห็ดผึ่งหวานในรอบนี้จ้ะ เดี๋ยวเดินดูก่อน โอ้ผึ่งเลือด โอ้แก่ละ เป็นเชื้อปีหนาได้อีกคนงาม <laughs> ปาด โชคดีคนนั่งมันนะกู ยังหลงเหลือให้ดอกงามๆอยู่ปาดดิโจ ดูค่ะเฮ้ยสวย นี่ค่ะเห็ดผึ่งเก่ารัก เดี๋ยวขอตัดขาก่อนนะคะ เอ้ย กล่องรุ่นขาหนีบจ้ะ ยังไงหลังด้วยจ้ะ อุ้ยเสียงอะไรตกใจหมดอ๋อเสียงรถ ดอกงามๆด้วยจ้ะคลิปสอง เดี๋ยวไปตัดที่บ้านเอา นี่จ้ะ นี่จ้ะดอกสวยๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเห็ดดำ มีอีกบ่อุ้ยสวยมากเลยดอกเนี่ย นี่จ้ะโอเค นี่เห็ดดำค่ะเห็ดดำนิดเดียวเอง นี่จ้ะสะสมเอา ยามหนาวบ่เคยออกมาหาเห็ดจ้ะออกมาแต่ช่วง ยามเห็ดผึ่ง แค่นั้นล่ะค่ะ โอเคไปต่อเนาะค่ะเนาะ บาน บานหมด <laughs> บานหมดจ้ะ เห็ดอะไรเอ่ย อุ้ยพอได้อยู่โอ้ยไม่ได้ละ ดูไม่ได้ละค่ะ บานหมดเลย <laughs> อุ้ยบานหมด บานทิ้งหมดเลยค่ะเห็ดแนวเนี่ยเห็นน้องติ๊กเก็บไปหัวเขาจะเป็นขาวๆแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยเขาบอกกินได้จ้ะ เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย เห็นน้องติ๊กเก็บไปอยู่จ้ะเนี่ยแบบเนี้ย โฟกัสบ่เนาะ เห็นเขาบอกคนไทยกินได้ ว่างั้นแต่ก็บ่เคยกินจักทีเนาะค่ะเนาะเห็นน้องติ๊กไปศึกษา น้องติ๊กเก็บไปศึกษาแต่เราไม่เก็บไปเห็นในสมุดว่ากินได้ค่ะมันมีสองแบบเลยค่ะเด้อ คู่แฝดจ้ะเนี่ย เห็นในซุปเปอร์มาร์เก็ตมันมีอยู่ในขวดที่เขาดองขายอะจะเห็นแบบเนี้ย แต่ดอกสองดอกบ่เอาไปหรอกค่ะเนี่ย มันก็หอมนะคะหอมคล้ายๆ เห็ดที่กินได้นี่แหละค่ะหอมมากเลย <laughs> มันหอมนะกลิ่นออกเห็ด กินได้ค่ะเนี่ยตัวเนี้ย เห็นน้องติ๊กศึกษาอยู่เนาะโอเคแต่เราไม่เอาไปจ้ะดอกเดียวเจอเห็ดกลุ่มเห็ดดำกลุ่มหนึ่งค่ะดู อุ้ย ดูดูค่ะ ถ้าลองไม่มีหมูมาดุดเนี่ยจะได้เยอะนะเนี่ยออกเยอะมากปลาเนี่ย พยายามจะเก็บ จะเก็บระวังหน่อยเพราะว่าดินเนาะ แล้วมันก็จะหักดาอุ้ยมันกำลังขึ้นดู ดอกตุ้มูติมิ จะค่ำแล้วล่ะเพื่อน โทรศัพท์มันอัน เปิดไฟเองมัน มีแฟตเนี่ยจ้ะอุ้ยสวยขาเหลืองชอบจ้ะ ว้ายแมงเนาะ ออกออกออกไปจะไปบ้านดานี่ โอ้ยหนอจะไปบ้านดานี่ ว้าวสวยขาเหลืองชอบมากกว่าขาสีน้ำตาลจ้ะฉันชอบ <laughs> ขาเหลือง เนี่ย ว้าวนุกนุก โอ้ยขาเป็นจุ่ม งามดีแท้ๆว้ายสุดยอด จ้ะ ดู ไปเรียกออกบ้านอีกรอบทีนึงเนาะ ทำความสะอาดไปถึงก็ทำความสะอาดเลย ว้าวได้เก็บให้กันได้จะได้เห็ดเหลืองก็ได้ ทุกที่ยามหนาวอย่างเงี้ย ใบฤดูไม้ใบร่วงเนี่ย จะไม่มาจ้ะไม่หาเห็ดหาเห็ดเฉพาะเห็ดพึ่งแล้วก็แล้วเลยจ้ะ บ่เคยหาเคยเห็ดดำอยู่จ้ะแต่ว่าก็บ่ได้หลายแบบนี้ แต่ว่าถือว่าโอเคแล้วค่ะ อืมต้นมันน้อยจ้ะเตี้ย เตี้ยน้อยเขาเลาะ นี่ ถอนอย่างสี่โลด ไปบ้านไปทำความสะอาดเอาอีกรอบนึงจ้ะ ดอกงามๆ เก็บเอามาแต่เนาะสะสม นี่ อันนี้ก็เชียงใหม่แล้วมั้ง โอ้ยดู เสียดายเด้เนาะเอาบ่เนาะ ดูนี่ โอ้ย มันเชียงใหม่อ่ะก็ไม่รู้เป็นไร ไม่รู้เขาเป็นไรว่าเอาดอกจ้ะ ไม่ใหม่ยังไงบ่หูรู้ <laughs> เรียกจ้ะ โอ้ย นี่อีกกลุ่มหนึง กลุ่มน้อยๆเก็บหมดละ สะสม ขึ้นลาบ่ บ่แม่นเชื่อเฮ็ด ให้จ้ะ ปิด มีอีกบ่ ดู คลิปสองค่ะได้เฮ็ดดำเพิ่มอีกหน่อยนึงเนาะไปต่อ เฮ้ยเกาลัก ว้าว สวยจ้ะโอ้ยนอน ออกไปจ้ะ ปิดหลุม นี่ค่ะเห็ด โอ้ โอ้ยเน่าเฝ้า <laughs> เน่าค่ะเน่าว้าว ดูสะสมเอา มันออกทีละจุ่มดอกสองดอก นี่ค่ะ <laughs> สะสมเห็ดดำ ขาเหลือง นี่จ้ะ โอเค นี่บ่นี่ โอ้เน่าแล้วไปต่อ โอ้ มาเถาอยู่นี่โอ้ยเสียดายได้เถาคือลือเลย ปีหน้าเจอกันใหม่เด้อ ดอกนี่ก็โอเคอยู่นะ โอ้ย แม่นบ่เนาะบัดนี้ บ่ได้เอามีดปาดดู โอ้ยเน่า เน่าเน่าเน่าปาด ดอกนี่คืออ้วนตุ๊ปุแท้ล่ะ ปาด เอามีดมาตัดขาเบิ่ง ว้าว อุ้ยสวยแต่ว่าดอกเอาบ่ได้ เอ้ย <laughs> ดู ขาใหญ่มากอุ้ยทำมาแต่อาทิตย์ที่แล้วคือจะได้หลายดอกจ้ะนี่ เออเดี๋ยวไปตัดเอา เนาะ ขางามๆเลย โฟกัสเลยเนาะกล้องกระได มีรอยคนเข้ามาหาด้วยเนี่ย ดูแก่หมดเลยค่ะนี่นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นรอยคนเข้ามากัดขาหมดนี่นี่ก็แม่น เออติดอุ้ยนี่อะไร แวบๆนี่ ดอกหนึ่ง นี่สวยๆดอกนี่สวยจ้ะหุย งาม นี่งามดอกเดียว <laughs> นอกนั้นเทาหมดจ้ะ ไปลงตะกร้าซะดีๆไปบ้านกับเรานะจ๊ะ นี่ไปอยู่ด้วยกันเลย เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดคล้ายๆเห็ดพิษเอ้ยไม่จับ ถ่ายให้ดูเซ่ยๆเนาะไปต่อจ้าปาดเห็นบ่พี่น้อง เห็ดเถาหมดดู เห็ดเถาหมดนู่นก็แม่นจ้ะ นู่น ปลายนิ้วชี้โอ้โหเถาหมด ปาด บักเอฟเลยถึง เกาลัก ปาด โอ้เก๋มาแล้ว เก๋มาแล้วจ้า มาบ่ทัน ดู นี่แต่แก่ๆเฮ็ดกระปุกลุก แก่ๆจะแก่ เปิดงามงาม ปฏิทูขาบักเอฟ เฮ้ย คักเนาะ ขาบักเอฟ ลงตาคนหาได้เนี่ย เฮ้ยสวยสวย เอ๊ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเห็ด ได้ประมาณนี้เราจะสะสมเอาเนาะนี่ สวยๆก็โอเคอยู่นะ จ้าไปต่อเนาะค่ะเนาะ ดูเพื่อนๆบ้านนายพรานสำหรับกลางคืนยิงสัตว์ล่าสัตว์เนาะค่ะ ป่าก็ประมาณนี้ค่ะ เก็บเห็ดพศยี่สิบปีพยี่สิบก็ประมาณนี้เลยค่ะเด้อ เห็ดผึ้งหวานคือจะบ่เจอจักดอก <laughs> คงจะหมดละค่ะเห็นบ่ ป่า ป่าป่าป่า ป่านี่ก็เคยมาครั้งนี้ครั้งแรกบ่เคยมาถึงนี่จักเที่ยจ้ะ มาแต่ถึงฝั่งนู้นค่ะ โอเคจ้าเพื่อนๆก็ขอตัวลาไปเท่านี้นะคะเนาะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะหรือว่าพักก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงดูดูก่อน จ้ะ แป๊บนึงค่ะพาชมเห็ดเถาจ้ะ เห็ดเถานี้หมดเลยดู แล้วก็รอยเขาตัดขาด้วยจ้ะ ดูโอ้ย พาดูเถาเถาเห็ดเถาเนาะค่ะ ดูค่ะ เถาหมดเลยจ้ะ มืดแล้วค่ะนี่จ้ะบรรยากาศ เห็ดเก็บเห็ดผึ่งพศยี่สิบก็จบไปเท่านี้แล้วค่ะเนาะถ้ามีคลิปต่อหรือว่ามาได้มาหาอีกก็จะ ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้ดูเนาะค่ะเนาะไป ไปดูตั้งตรงนี้ วูด ดูเถาหมดแล้วค่ะ ไปเพื่อนๆดูจะตั้งกล้องไปเงี้ย สิบสองนาทีเนาะค่ะ ภาพชมธรรมชาติเนาะนี่ ป่านี่เห็ดผึ่งเก่าเอ้ยเห็ดผึ่งเลือดเยอะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้มาเลยจ้ะไปแต่คาราบอน ไปแต่อีกที่หนึ่งจ้ะ เจออีกอย่างเนาะบัดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงว้าว เจอแบบนี้ก็ใครเนาะเนี่ย สวยสวย ไปไปบ้านกับเราซะดีๆ คนสวย โอ้ยขา โอ้ชาเด้อ เราโอ้ยเสียดายเนาะโอ้ย สวยข้างนอกข้างในปะติงนง อุ้ยพ่อเฮ็ดดำ <laughs> สองดอกสามดอก สะสมเอา นี่จะสะสมเอาค่ะ อุ้ยดอกใหญ่ขึ้นกันได้อ สะสมเอาจ้า โอ้ยเนาะ กันไกลหน่อยก็เอามา นี่จะสะสมเอาเด้อค่ะ บ่มีเยอะคือเขาดอก แต่ก็ยังดีกูบ่ได้เนาะ นี่จ้ะ เอาไปละ นี่ สองดอกปักเอฟ แต่ก็โอเคอยู่นะ ได้อย่างเงี้ยสะสมเอาจ้ะ นี่สวยๆเนาะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเห็ด ปีพศยี่สิบเนาะเนี่ยเห็ด นี่ค่ะ เห็ดพิษเนาะกินไม่ได้คล้ายๆเห็ดดำมาแต่มันกินไม่ได้เนาะ คนก็ว่ากินได้แต่ตัวนี้กินไม่ได้เด้อค่ะเด้อนี่ค่ะเพื่อนๆอุ้ยเก็บเหยียบมันมืด เห็ดดำสีน้ำตาล โอ้ยคือมันบกงามแต่แหล่ๆ <laughs> นี่ จะคำละ ยุบเอายุบเอา มันมาแต่เป็นมันเกิดเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มจ้ะเจอแต่กลุ่มดอกสองดอกสามดอกประมาณเนี้ย บ่หลาย แต่ก็จะเอาอะ คนจะเอาอะ อันนี้พันขาเหลือง นี่พันขาเหลือง สองพัน นี่ได้แล้ว ไหนไหนแวบๆไม่มีแล้วมั้ง ตาลาย นี่ค่ะ ประมาณนี้แหละเห็ดดำ ไป บายบายอุ้ยนี่ไงเหลืออุ้ย จะไปไปไหนล่ะ นี่ ซุปซุป สวยสวย แซ่บแซ่บ ปาดเห็ดผึ่งเนย เห็ดบุตรนะบุตรเพนะโอ้ยกินเถากินเน่าเลยจ้ะ ปาดติถู <laughs> นานมากเลยค่ะป่านี้บ่ได้มาจ้ะนานอีหลีอีโล ปาด เห็ดอะไรเนี่ย ตาแสบเนาะกินบ่ได้ <laughs> ไข่ดูซื่อๆอุ้ยเห็ดอะไรเนี่ยไข่เห็ดดำจ้ะแต่บ่แม่นต่อ ออกมาว้า ว้าเขาเป็นขี่เลย <laughs> พวกคล้ายๆเห็ดเห็ดดำจ้ะแต่บ่แม่นเด้อค่ะเด้อโอ้ยใหญ่จริงๆคล้ายๆเห็ดดำอะ แต่มันว่าเป็นรูจ้ะเห็ดพิษเหรอค่ะ อุ้ยนี่เห็ดตุปู Kann essen oder? ต่อเห็ดตุปู เนี่ยบางคนว่ากินได้เห็ดตุปู Oder probier mal. ฮะ ดูเห็ดตุปูจ้ะเพื่อนบางคนบอกกินได้ค่ะ แต่ว่าก็ย่านมันอยู่ไข่เห็ดเห็ดชนิดเนี่ย กินได้เด้อค่ะเด้อเนาะแม่นแล้วเนาะสีขาวเนี่ย เนี่ยงามงาม โอ้ยหอม ห่วยห่วยเลย บ่เคยกินสักเทื่อเด้อจ้ะเด้อนี่ แต่สิเอาไป <laughs> กินได้บ่เห็ดตุปูตัวนี้ Kann essen der นะ
Mal gucken.
ตัว kann essen ดี แต่ว่า ich hab noch nicht gegessen นี่
Mal gucken im Buch.
<laughs> เอาไปด้วย เห็นอะไรเก็บเอาหมดเลย <laughs> แต่มันอยู่ก็กลุ่มเลย
Ich sehe sie nicht aus.
เนี่ยอ่อนมากค่ะ
Guck mal mal im Buch zu Hause.
อันเนี้ยคล้ายๆเห็ดดำจ้ะเนี่ยตัวเนี้ย เห็ดดำอะคล้ายๆเห็ดดำแต่มันบ่มีรูจ้ะ <laughs> ไปจ้ะ เห็ดอะไรเนี่ย โอ้ เห็ดขาแดง เห็ดผึ้งขาแดง ใช่แล้วค่ะ แต่ดิฉันยังไม่เคยกินเนาะ ว้าเห็ดขาแดงยังมีอยู่จ้า นี่จ้ะเห็ดขาแดง <laughs> พ่อละดอกนึงแต่ก็บ่เคยกินสักเทื่อแล้วจ้ะ เคยเก็บดูว่าเอ้ยเห็ดผิดบ่ว่าซั่น เห็นน้องติ๊กเก็บอยู่ แม่นบ่นี่นะเห็ด แม่นแล้วเนาะค่ะเนี่ย เห็ดขาเหลืองแต่เราบ่เอาเด้อจ้ะบ่กล้าบ่มั่นใจจ้ะขออภัยตัดให้เบิ่งแล้ว เสียดายเนาะอ่อนๆ ต่อค่ะ